ก็สวัสดีแฟนเพจมวยสดทุกท่านครับเดินทางมาถึงคู่ที่สี่ครับคู่เอกครับศึกมวยมันสนั่นเมืองวันนี้ระหว่างเจ้าแวววาวครับวอวังพรมกับทางด้านของแก่นอุบลพรหลักบุญครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงปลายยกที่ห้าครับยกสุดท้ายโอ้โหต่างฝ่ายต่างไม่เข้าเลยครับ ก็มั่นใจทั้งคู่ครับทั้งแวววาวแล้วก็ทางด้านของแก่นอุบลครับ รอสักครู่ครับรอสักครู่ครับ นี่อยู่ในช่วงท้าย ของยกที่ห้านะครับ ยกสุดท้ายครับ โอ้โหก็ไม่มีใครเข้าแล้วตอนนี้ก็ดูมั่นใจทั้งคู่ครับ เดี๋ยวรอสักครู่ครับเดี๋ยวจะได้รู้ว่า จะไปทางด้านแวววาวหรือว่าแก่นอุบลครับ ใครชนะคู่นี้นี่จะได้เข้ารอบเลยนะครับเข้ารอบต่อไปนะครับระหว่างแวววาวกับแก่นอุบลนะครับ โอ้โหไม่มีใครเข้าเลยครับ ก็หมดยกที่ห้าครับยกสุดท้ายเดี๋ยวรอกรรมการรวบรวมคะแนนแล้วก็ชูมืออย่างเป็นทางการสักครู่ครับ โอ้โห ไปแวววาวหรือว่าแก่นอุบลครับ รอสักครู่ครับกรรมการเดินเก็บคะแนนใบที่หนึ่งครับ ไปเก็บคะแนนใบที่สองครับ เดินเก็บคะแนนใบที่สามแล้วก็หันไปทางด้าน มุมแดงครับมุมแดงครับหันไปแดงครับ เป็นทางด้านของแวววาวครับวาววังพรมครับเอาชนะคะแนนทางด้านของเจ้าแก่นอุบลครับ โอ้โหคู่เอกวันนี้ครับ เป็นแวววาวครับเอาชนะไปครับเข้ารอบต่อไปนะครับกับทางด้านของเจ้าแวววาวครับ เดี๋ยวเราตามไปดูบรรยากาศหลังเกมคู่เอกครับศึกมวยมันสนั่นเมืองวันนี้ครับ
โอ้เหลือสามร้อยสามสิบสามบาท
เตะกันยืนยืนไม่อยู่นี่นะยังโอ้โหขนาดขาปัดนี่ยัง
ครับพี่
ครับ
มองยังไงครับ
ผมก็มองว่ามวยผมไม่แพ้นะครับ
ครับ
เพราะว่าหนึ่งเตะขาเนี่ยจนต้นขาเนี่ยปัดไปปัดมาเงี้ยที่จริงเนี่ยกรรมการก็ที่นะผมก็ว่ามวยผมไม่ถึงกับแพ้
ลูกอาการนะ
ใช่ครับ
ครับ
เออ
วันนี้มีโอกาสแก้มือครับถือว่าชกกันน้องก็ทำหน้าที่ได้ดีครับวันนี้
คือถามว่ามีโอกาสไหมมันก็เรื่องของไอ้อนาคตนะครับเพราะว่าหนึ่งมันเป็นของไอ้ มวยรอบอ่า
อืมครับครับ ก็ต้องรอพ้นมวยรอบไปก่อนเนาะ
ถ้าครับใช่ครับ แต่ผมก็มองว่าผมผมน่าจะนี่ครับเพราะ ยกสามก็อยู่นี่ยกสี่ก็มีลูกเดียวครับยกสี่แล้วคือลูกที่เข้าไปหลุมมันก็จะตัดสินเลยแล้วผมเตะจนขาลากขามันมันไม่มีผลเลยเลย
เป็นกำลังใจให้ครับผม
ครับขอบคุณมากครับผม
น้องชายเป็นไงบ้างครับ
เสียดายไหมครับผม
โอ้ยกสามเดิน
เสียดายครับ
เตะเจาะยาง
ลูกน้ำมันเยอะครับ ก็เสียดายครับ
หมดไหมครับน้องไฟนี้
ไม่ครับ
ไม่เนาะก็พอยกสามทำได้ยกสี่เราก็เราก็ชกด้วยความมั่นใจ
ครับคุมเกมครับ เกม
เราก็มองว่าหลังจากนั้นเราไม่ได้เสียเปรียบใช่ไหม
ไม่ครับ
ไม่เลยเนาะ อยากพูดอะไรกับแฟนมวยไหมครับวันนี้ให้กำลังใจเราเพียบเลย
วันนี้ก็ ไม่สมหวังเลยครับขอโทษด้วยครับดูครับ
สู้ๆครับน้องเป็นกำลังใจให้ครับผม
ครับนี่ก็บรรยากาศหลังเกมครับ
นี่ก็เป็นแก่นอุบลครับ
ยกสามบุญราชมาครับยกสามทำได้ดีครับ
นี่ก็
รับรับเยอะไปหน่อย
เดี๋ยวไปดูฝั่งเจ้าแวววาว
ท้ายก็บัวเลนน้ำ
แวววาววอวังพรมครับอันนี้ก็
โดนแซงเข้าป้ายไปนะครับสำหรับเจ้าแก่นอุบลพอรับบุญนะครับจากอุบลราชธานี
ไม่หมด สมควรครับติดถอยเกินทำได้ดีไม่ทำครับผม
รับอาชีพแน่นอน
คุยกันก็หาว่าน็อกไม่น็อกนะคุยกัน ก็ก็ไม่รอด
ถูกครับผมยกสี่ทำไมไม่เดินเตะขาล่ะครับ
แต่ว่าก็โดน เวลาที่ยกสี่ออกมาเปลี่ยนแผนแล้ว ก็ถ้าสรุปไม่ได้คนละยกสาม
ยกสี่ทำไมเดินไม่เดินเตะขาครับผม สี่ห้าลืมครับผมมวยชนะต่อยให้แพ้ สมควรครับติดถอยเกินทำได้ไม่ทำครับผม มวยเขาต่อยห้ายกไม่ใช่สามยกครับ คู่เอกวันนี้ ก็เจ้าแวววาวนี่ก็เข้ารอบแล้วเข้ารอบเป็นคนแรกครับ
ก็โทรหน้าไอ้เจ้าของตัว น้อยเท่าแวววาวขาที่เราหยอกตัวมันนั่งอยู่
ยกสี่เงินโดนนะครับแดงได้ไรครับผมมวยทำได้ไปคุมครับสมควรแพ้ ตอนมวยยกห้าต่างกันครับต่างคนต่างถอยครับ แดงสามหนึ่งหวานสิครับอ่ะ ชกมวยเอ็กเกินน้ำครับผม ถอยมากเกินครับสมควรแพ้
ไม่ไหวแล้ว
น่าจะไปรับอาชีพรับเจ้าแวววาวนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ครับรอเจ้าแวววาวสักครู่ครับ สมควรแพ้ครับมวยแบบนี้ครับผมนึกว่าได้นับครับต่อยสัตว์ล้ำเลย นั่นมันหมดครับไม่ได้ เอ็กครับประมาณนั้นครับ ถอยอย่างกระแดงโดนนับครับ
ไม่ว่ากันตอนนี้อัปเดตรายการตัวเองหน่อยดีกว่า
ราคาดีครับพลิกไปพลิกมาออกตัวบังยังไงก็ได้ครับผมคุณสรวุฒิ
เห็นคนต้องไปเมื่อสักครู่นี้
คุณสุวิทย์บอกว่ายกสามแดงแค่สะดุ้งครับทำเหมือนได้นับทียกห้าทั้งยกไม่โต้เลยครับผม คุณสิงห์เวสาวก็ปล่อยให้แดงได้ใจยกสี่เดินเตะขายกสามก็ชนะแล้วใช่ครับ ที่ขึ้นยกสี่เตะไม่เตะขาเลยครับผม
รู้ตัวเองว่า
คุณโอเล่บอกว่าไม่ได้บางทุนเสียเต็มครับโอ้
เยอะ
ตอนนี้จะทำไม่ได้ก็ไม่มี
คุณสวัยบอกว่าผมมอง ผมก็ว่าแดงน่าจะชนะนะครับมวยเดินกับมวยถอยส่งก็กินแล้วครับ คุณสุวิทย์บอกว่าจริงครับยกห้าไม่โต้เลยใช่ครับ แต่ไม่แต่เขาจะยอมอยู่แล้วครับยกสี่ไม่เดินทำครับสมควรแพ้ครับผม ไม่เตะขาครับลืมเตะขาเลยเลยแพ้ครับผม
จะล้านสามคน
คุณ
ก็ต่อยลองฉีดหรือเปล่าขาว
เออจอ
ต่อยลองฉีดไม่ได้นะ
แดงชนะถูกแล้วครับมวยขยันออกอาวุธเดินทำเสียแค่สะดุ้งไม่ได้โดนนับครับแดงแยะหน่อยใช่ครับ พี่บ่าวคุณการสั่งรองครับใช่ครับพี่บ่าวนี่นั่งอยู่ข้างแอดมินครับเมื่อกี้นะครับ
ปล่อยก็มากระยกเลย
แกก็พากมวยครับแกก็สั่งรองแดงไปครับรองแดงไป
ยกเรียบร้อยไปครับ อยาก
โอ้โหมาเจ้างานนี้พี่บ่าวเฮเลยนะครับ
ดูมานะ ผมเชื่อไหม สองแสน ผมเที่ยวมันมาบุ้มบุ้มบุ้ม
แดงเดินติดเงินไม่มีจังหวะครับไม่มันครับ
เกลองเกลองแปดหนึ่งหนึ่งไปหมื่นหนึ่งได้
มวยอ่ะ ยกสี่มวยหนีตายชัดๆครับ
แปดแสน
ชีวิตก็ไม่เหลือ
เอามานี่
ไม่อะ
ตายเลย ไม่มี อะไรจำไม่ได้
เบอร์โทรอ่ะเบอร์โทรเชื่อไหมว่า
เลย มันส่งให้แล้วไม่ไม่เข้ามาไม่เข้า อยู่ก็จำไม่ได้
มาเมื่อกี้คุณเอาเป็นทันทีนะ
เฮ้ยมันเริ่มเลยทำใหม่ก็ได้เดี๋ยว
มันก็จะพิจารณาเลยว่าเป็นมา
แต่มันเฟซมันเข้าไม่ได้
เป็นฟาร์มมัน พอเป็นคุณเจ้าชู้ว่าผมก็
เราก็หาพี่ไปหา
บังมาพันเลย เงินทองห้าหายนี่ทำไมนี่ ใช่ไหมจนมีมีลูกก็มีเมียเมียจะได้ทำอันนี้ บวกมาเล่นมวยมาหลอดเล็กเลย
เดี๋ยวนะ
เอ็มไปไหนเอ็ม
ไม่รู้ไม่ไปได้
เอ็มมาทุกตับอยู่ไกลต่อเลยเนาะ มวยก็ยุบกันแล้ว
เจ้าแวววาวอยู่ไหนครับ อย่าหาหาแวววาวก่อน แวววาวอยู่ไหน มาแล้วนะมาแล้วเจ้าแวววาวครับไปรับอาชีพมาครับ
ลงก็พาลงก็พามาเลย
แวววาวตัวนี้โคตรเก่งครับอาชีพเท่าไหร่ครับเดี๋ยวรอสักครู่ครับเดี๋ยวรอเจ้าแวววาวมาก่อนครับ
มามานี่มานี่มานี่
นี่ครับเจ้าแวววาวครับ
น็อตไปไหนวะน็อต ให้แมวเสื้อที่มุมหน่อยดิ
ได้เป็นเป็น เล่นตกเลย
เฮ้ยน้องไปนู่นดีกว่าไป ไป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 นู่นดีกว่า
ครับผม
แวววาว วอวาว
เฮ้ยจะได้
เดี๋ยวมาดูเจ้าแวววาวครับ
ยอดยอด เอาเอามามาให้สัมภาษณ์หน่อย ลงมาจากล็อกเมื่อสักครู่นี้รับไปฉีดเท่าไหร่เนี่ย
โอ้โห
สอง
สามไฟจะล้านแล้ว
ฮะ สองแสนกว่า รวมสามไฟที่ผ่านมานี่ล้านเท่าไหร่
ไม่ถึง
ถึงไหม สองแสนแล้วเหรอโอ้โหนะงวดก่อนก็แพรวพราว แพรวพราววันนี้มาเจอกันยัง เจอหน้ายัง <laughs> นะเออเอ้า เป็นไงบ้างเกมวันนี้ วันนี้เกมวันนี้เป็นไง เออแล้วก็ขาไปไปโดนไปโดนเขาเตะย้ำย้ำ ตอนนั้นเหมือนกับเหมือนกับเราก็จับไปแหละไม่ไปแหละนะใช่ไหม
โดนมีอาการ
เออรู้รู้ใช่ไหม โอ้โห แล้วทำไมกัดฟันสู้ขนาดนี้เพราะอะไร
เยอะ
โอ้โห อาชีพ รู้เลยใช่ไหมอาชีพเท่าไหร่ตอนนั้นพอเข้ามุมมา
ก็เลย
สองแสนมีกำลังใจมีแรงขึ้นแล้ว นะ ยกสี่เป็นไง เราได้อะไร
ยกสี่พี่ก็บอกให้เดิน
เออเออ ได้ได้
เดินให้เขาหมดอ่ะ
โอ้โหรู้รู้เลยใช่ไหม วันนี้ มั่นใจว่าเราได้อะไรตรงไหนบ้าง
ลูกขยันนะครับเดิน
ยก ยกขยัน ยกสี่ แล้วยกห้า
ยกห้าก็ได้นิดนึงครับ
ยกห้า
เดินนิดนึง
เดิน โอ้พอพอเนี่ยคือมั่นใจแล้วใช่ไหมมั่นใจว่าผ่านแล้วใช่ไหม โอ้โห วันนี้ทำสำเร็จแล้ว
พี่พูดถึงมวยรอบครั้งนี้หน่อยพี่พี่วาสนาดีมากเลยคราวที่แล้วก็เมากลับมาชนะเที่ยวนี้
อืม
ยางจะแตกก็กลับมาชนะอีกพูดถึงมวยรอบครั้งนี้หน่อย
ก็ทำให้เต็มที่ไปครับ
อืม
หวังถึงแชมป์ไหมน้อง หวังถึงแชมป์ไหมครับ
ก็หวังก็หวัง
คิดว่าในในในรอบนี้ใครน่ากลัวที่สุดครับน้อง
น่าจะโควิดตัวใหญ่
อ๋อ มีโอกาสเจอกันรอบไหน
ไม่ยังไม่รู้เลย
ยังไม่รู้เพราะคนละสายกัน ถึงตอนนี้นี่ มั่นใจมั่นใจถึงแชมป์เลยเหรอ
ก็นิดนึงครับ
คิดว่า มั่นใจใช่ไหมเพราะเมื่อสักครู่นี้ยอดกล้าเขาก็บอกว่าเขาเขามั่นใจถึงแชมป์เหมือนกันนะ ยอดกล้าพอวิเศษยิม
ยกสี่ตีศูนย์พักประกอบเลย
โอ้โห วันนี้ มีมีบนมีอะไรบ้างไหมเนี่ย ไม่ไม่มีบนมีอะไรมามีแต่ซ้อมมาอย่างเดียวเลยเนาะ ชนะครั้งนี้เอาเอาฝากใครบ้างอ่ะบอกเลย
ก็ ชนะฝากแม่ครับ
อ่า ฝากแม่
ขอบคุณพี่บอลแล้วก็พี่บอล
เออ ครับผม
คุณล็อกด้วยพี่หลิ
เออสองแสนนะวันนี้นะ ทั้งเสียเบสด้วยจิมมี่ด้วยหนึ่งด้วยกล้วยด้วยโอ้หลายคนเลยอ่ะฝากแฟนมวยหน่อย ฝากไปเลยแล้ว อ่ะเอาละครับผมน้องหวังถึงแชมป์เลยนะครับติดตามกัน
นี่ก็เป็นฝั่งด้านเจ้าแวววาวครับบอกผมก็เข้ารอบ น่าจะเข้ารอบแล้วครับเจ้าแวววาวครับ ส่วนเจ้าแก่นอุบลนี่ต้องไปลุ้นนัดต่อไปนะครับ คะแนนนะครับอัดฉีดเท่าไหร่ครับสองแสนกว่าครับน่าจะประมาณสองแสนกว่าครับที่น้องเขาบอกเมื่อกี้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการหลังเกมคู่เอกกับศึกมวยมันสนั่นเมืองวันนี้ครับที่เวทีมวยรังสิตครับ เราพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวเราติดตามช่วงที่สองนี้ติดตามได้ทางเพจของมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าครับ ต่อไปกันก่อนครับ